เราไม่ได้พูดถึงผู้ขี้นะคะลูกที่อื่น
โอ้ยผู้น่ะหน้าเขียวต้นเขาเขียวสวยเลยผู้น่ะ อันนี้ก็เพราะอันนี้จักสิไปไส
สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนทุกคนทุกคนนะจ๊ะกำลังสิไปดำนาจ้า
โอ้ยนี่บ่สุดดำหน้าฮะ
อีดิอันนี้ชุดดำนาจ้า เดี๋ยววันนี้สอนวิธีการดำนาที่ถูกต้องที่สุดนะคะ Everybody please listen to me. I will show you the way is a ดำนา the real one. Okay, look at me. Follow me. มา
โอ้ยสุดดำหน้าสีดำแล้วบ่เนาะ
แม่อันนี้ลูกชาวนาเหมือนปะ
แม่น
มันอยู่ตรงนั้นอ่ะอันนี้ฝรั่งได้ในไหนอยู่ใน
ขี้ตม
ขี้ตม
เว้ามากสมหญิงอะ
นี่น่าเนี่ยได้ไหมเนาะแม่นาแก
ตามไปไปเรื่องมันสิบ่แล้ว
ดำหน้าบ่แล้วมือนี้แม่ไม่พาไปตลาดนะ
ใหญ่ไทยก็พาไปจะไม่ต้องพาไปเธออยู่ซื่อๆก่อน
พูดชุดดำหน้าก็ได้พูดแล้วว่าสมหญิงนี่คักน่าจำได้เลยว่าซ้อนเทือเดียว
ใช่เพราะฉันฉลาด
สลาดปานม้าวะ
อีนี่ดิ โอ้ยพ่ออยู่แถวนั้นน่ะอยู่คนเดียวเหงาวะ ไปช่วยพ่อก่อน
พ่ออยู่คนเดียวเหงา
อีหลีดิแต่มีแต่หลายคนถามว่าทำไมอีพ่อไม่ได้อยู่หน้ากล้องอ่ะพ่อไอก่อนบ่
พ่อก็อยู่หลังกล้อง
อยู่หลังกล้องโอ้ยพ่อดำนาเก่งพ่อแล้วทำไมพ่อดำนาเก่งขนาดนี้พ่อเป็นผู้ใส่
โอ้ก็ทำเคยทำเนาะทำตอนน้อยๆเนาะ
น้อยแค่ไหนครับพ่อ
น้อยซ้ำนี่
น้อยซ้ำนี่โอ้น้อยแท้
ดำสวยๆเด้อสมหญิงแพ้พ่อเด้อ
ทีนี้ แล้วตุ๊กตาล่ะลูกชาวนา ลูกตาลูกชาวนาแต่ว่าอยู่ยืนข้างบนนะไม่ยอมลงมาเฮ้ยขี้เกียจไอ้นี่ก็จะกระเบิดไอ้นี่ก็ไอ้นี่เนี่ยไอ้นั่นเดี๋ยวก็รถเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวไอ้นี่กัน
สมหญิงฉันจะอยู่กรุงเทพตั้งน้อยๆถึงฉัน
โอ้ยไม่เกี่ยวเลยไอ้นี่เป็นฝรั่งยังอยู่ใน
สมหญิงจะคล้องกระเฮ็ดไปที่มาผ่านพิ้นคนอื่น
อย่านะพ่อเนาะ อีพ่อจ๋ามือนี้ค่อยสวยงามปะ
งามงามว่างตะปิงกัด
อะไรนะคะ
แล้วว่าตะปิงสิกัด
อ๋อเมื่อมีล็อก
ระวังกัดหอยนะ
จ้า อายพ่อ
ทำยากไหม
ไม่ทำง่ายมากอ่ะ
ไม่เหมือนตอนหลกก้าใช่ไหม
ใช่
ดำหน้ากับอันโลกาได้ยากกัน
อันนี้ทำนี่ อันนี้ทำนี่
ดำนาก็ต้องโยกใช่ไหม
ดำนาก็ต้องโยกอันนี้กดอันนั้นโยกโกโยกโกโยกโกโยก
บ่แล้วดอกมือนี้
จ้า อีแม่ก็หางานให้ทำเนาะ ว่างแป๊บเดียวพอได้ดอก
กินข้าวแซ่บแล้ว
เอ้ย
ถ้าแซ่ก็ดำหน้าเป็นตัว
หลังจากตอนเนี้ยถ้ายายทาทำกับข้าวแซ่บๆหมายถึงว่าหลังจากกินข้าวมีงานหนักๆแน่นอนอยู่นะฮะระวังตัวนะจ๊ะ <laughs> ใครๆก็ยังมาติดต่อกับยายทา <laughs> ระวังตัวไว้เถอะทุกครั้งนะให้กินป้นปลาทำงานหนักแน่นี่นะ
พ่อทำไม่เห็นบ่นเลย
พ่อทำแต่ตอนน้อยๆฉันนะทำตอนง่ายๆ
อ้าวแล้วอยู่ที่อิหร่านนะที่อิหร่านเธอเคยเห็นคนอิหร่านเขาทำนาไหมล่ะ
ไม่เคยเห็นภาคเหนือของอิหร่านเขาก็ตำนากัน เคยไปแค่ครั้งเดียวไม่เคยไปดูไง
แต่เม็ดข้าวอิหร่านจะเป็นเม็ดยาวๆเนาะสมหญิง
ใช่จะไม่ต้องสอนฉัน
ฉันถาม
ไม่ต้องถาม
สมหญิงปิ่งกัดเด้
ไม่อยากจะกัดนะแม่กลัวบวมคนตุกตายเคยกัดปะ
ไม่เคย
ไม่เคยเหรอแล้วทำไมมันบวมอ่ะ
บวมยังไง
แปลกินข้าวเยอะไง
แต่กินข้าวเยอะ
ทำกินข้าวเยอะขนาดนี้ทำไมไม่ไปลงที่อื่นอ่ะแม่ <laughs> ที่เยอะแยะ
ที่ประเด็นนาของเจ้าของ ที่นาของเจ้าของไม่เด้อ
นี่แหละเนาะวิธีชาวนาโลกกาดำนาเกี่ยวข้าว
แต่ก็จะได้กินข้าวน้ำ
ไม่ได้ถาม
อย่าหักคอก้าได้สมหญิงนะ
หักคอตุกตาได้บ่ <laughs> โอ้พอเลยอีกแล้ว
มันใกล้เกินไป
ใกล้กัน
พ่อก็แซงเธอแล้ว
ครับ
เอาเยอะๆเอาเยอะๆแต่ทำดี
เธอก็อย่าทำใกล้กันเกินสิก็ต้องห่างๆสิ จับตรงรากมันนะสมหญิง
ก็จับตรงรากไง
แม่บอกว่าเขาเอาลงแต่นิ้วโป้งแต่แม่เห็นเธอเอาลงทั้งกำปั้น
ไม่นี่ไง
<laughs> ไหนทำแบบไหนอันที่ถูกต้องเวลาลงต้องลงแค่นิ้วโป้งนะ
ใช่นี่
ไม่ใช่ลงที่กำปั้นแล้วทำไมขี้ดินมันเปื้อนกำปั้นไปหมดล่ะ
ดันดัน ดัน
นี่ดิดู
ดันดัน
เพราะว่าฉันเวลาที่ทำแบบนี้ทำเร็วๆใช่ไหมมองไม่เห็นไงคิดว่าเข้าทั้งกำปั้นเลย
นี่แหละเห็นบ่มักแดด
มากแดด
ฮะ
มากแดด
แดด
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 แดดวักแดด
เบาดอเด็กบ่ปิด
โอ้ดูสิ ปลาตัวน้อยๆโอ้ยน่ะดูสิ เสียดายอ่ะ โอ้ไปสายละ
เหม็นบ่
เหม็น
<laughs> แล้วไปดมมันทำไม
โอ้ยเลือดขึ้นหัว2 วันแล้วนะแม่ <laughs> มือจะเห็นอย่างอีก
เมื่อจะบอก
บอยายทาบอกว่าเป็นลูกเคยชาวนาลางสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน สำนีแฮะ
นั่นเลย
จำง่ายได้นี่สมหญิง
จำง่ายดิ
มีแต่คนบอกว่าอยากดูสมหญิงดำนาเพราะไม่รู้ไม่เชื่อว่าดำนาเป็นได้สม
อีหลีดิดำนาเป็นเด้บ่มันขี้ๆเด้อโอ้ยอีแม่เจ้าคือสาแท้คอยก็เลยแม่อีกแล้ว
สมหญิงเก่งเนาะ
เฝ้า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 รอดเฝ้ารอด พ่อก็เฝ้าเกินไป
พ่อบอกว่าร้อนอยากพัก เสร็จแล้วจะได้พักไงพ่อบอกว่ารีบเสร็จแล้วจะได้ไปนอนดูละครสั้น
อย่าคิดผิดแล้วมันจะติด Wi-Fi จะได้ทำงานบอ
ติด Wi-Fi ทำไม
จะได้ยายทากับพ่อเรานั่งดูละครสั้น
เดี๋ยวดำหน้าแล้วแม่จะต้มปลาแซ่บๆให้กินเด้อ
แม่เมื่อวานนะส้มปลาแล้วเมื่อคืนก็ต้มปลาเมื่อนี้ก็ส้มปลาอีกเหรอแม่พอก่อน
ไม่เมื่อวานฝนตกพ่อไปหาปลาได้ไง
เข้าใจแต่ไม่ใช่ฝนตกทุกวันเราก็ต้องกินปลาทุกวัน มันไม่ใช่เหตุผลนะว่าเป็นแนวหาเมนูอื่นก่อน
อยากกินยังสั่น
อยากกินนก <laughs> แม่ระวังเด้อระวังตัวแตกเด้อเมียคอยอยู่นั่นน่ะ
ก่อนที่เธอจะกลัวยาทาตดแตกเธอกลัวพ่อใหญ่หลอนเห็นไข่เธอก่อน
โอ้อีหลีดิมันกำลังสิเป๊ะออกมาเด้อ
แตกออกมา เหงื่อลงตาสมหญิง
แสบตา โอ้ย สองมือแล้วสองมือแล้วคอยก้มทางวัน โอ้ยใครก็ขับรถมา12 ชั่วโมงเด้อบ่ได้พักมาก้มทางวันสองมือแล้ว เดี๋ยวรอดูก่อนพรุ่งนี้อาหารแซ่บๆหรือเปล่าจะได้ชั้นนี้กลับกรุงเทพ <laughs> แม่ตรงไปตรงมานะฉันก็เลิกกินข้าวได้นี่นะ
ได้บ่เนาะ
เอเลยดิเมื่อกิน
เมื่อคืนกินข้าว3ถ้วยเห็นอยู่
เมื่อคืนเหรออันนั้นข้าวเจ้า
อันนี้ก็ข้าวเจ้า
อีนี่ดิแม่อันนี้ข้าวเจ้าบ่
ข้าวเหนียว
บ้ากันนี่แม่แล้วแม่ทำไมไม่ทำข้าวเจ้าบ้างอ่ะ
ไม่มีพันข้าวเจ้า
ห่างเกินไปสมหญิง
เอาแต่เวลาที่ทำบอกว่าติดเกินไปแต่เวลาที่ห่างก็ห่างเกินไปโอ้ยแม่ฮาดมกรึงฮังเกต้มอึ่งโอเค ข้าวผัดกุ้งโอเคต้มอึ่งก็โอเค
หิวเข่า
ต้มกบต้ม
หิวเข่าสมหญิงคนเก่งไว้นะ
ใช่อิจฉาเลยสิ
ฉันทำได้ฉันไม่ทำ
โอ้ยฮุชี ลูกโตฉัน
เขาบอกว่าเวลาดำนาอย่าพูดไม่เพอเดี๋ยวข้าวไม่สวย
ตุ๊กตาบอกว่าถ้าเราดำนานะพูดไม่พออ่ะข้าวไม่สวยแม่นบ่ โอ้ บอแม่นนะคะทุกคนนะทุกคนฝั่งฉันนะเราไม่ได้พูดถึงฮู้ขี้นะคะ จบ <laughs> ลูกที่อื่น
แล้วพูดถึงอะไร หน้าเธอแดงแบบออร่ามากเลยอะ
ไม่ได้ถาม
คล้ายกันแดดแน่สมหญิงอะไม่กลัวแดด
โอ้ยขายเยอะแยะลูกค้าโคตรเยอะเลยอะผลิตไม่ทัน
อีกนิดเดียวสมหญิง
เรือซ้ำนี่เรือซ้ำนี่บ่ต้องเฝ้าบ่ต้องเฝ้าแม่ดำนาเสร็จจบลีแล้วหมดเลยบ่
หมดแล้วแล้วปีหน้า
เหลือปีหน้า
คอยก็มีเวลาพักผ่อนปีหนึ่งเด้อ อัมกรโอเคกรโอเค รำคาญอย่าบอกกันเด้ออีหลา แต่เป็นคนแพ้ตันตามบ่ทำบ่ฮักแต่เป็นคนฮักเป็นแต่ในแค่ในฝัน จบแล้วอาวสัน ออกหัวใจแห่งหลัง ติ๊กติ๊กตักทักหาข้างเดียว ยสุสุดงานเฮนากันนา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  ฉันมาทำอะไรที่นี่ที่ที่เธอกับฉันวันนี้เราดำนากัน
โอ้ยมากามาไง
อ้าวสมหญิง
โอ้
คือนางอังสัน
ใครจุ่มน้ำ
เอาไข่จุ่มน้ำแล้วเป็นยัง
มันอุ่นอุ่นมากแม่ ทุกตา
อย่างอ่ะ
เมื่อสินั่งสบายปันมาเนาะ ถือกองซื่อๆเนาะบ่ได้เฮ็ดเอียงน่ะ
แล้วจะได้ฉันทำยังไง
ก็มาช่วยคอยนะ
แล้วใครจะถือกล้อง
บ่ได้ถือแล้วอีห่าทุกวันนะถือกองซื่อๆแล้วบ่ได้เฮ็ดเอียงเลยนะ มื้อแรงบ่ได้ให้มันกินข้าวนำเด้อ อันนี้บ่เป็นสบายปันมานะอันนี้เขาเรียกว่าขี้ข้านปันหมา ขี้ข้านปันหมาเนาะ
เดี๋ยวยูชายก็เห็นไข่แปดแล้วหัน
อ้าว
เช็คก่อน สมหญิงคือใส่ต้นเดียวแม่เบิ่งดู
ไม่ใช่อันนี้อะไรออกต้นเดียวใจ โอ้ยอยากกินน้ำหวานเย็นๆเด้อ จริงๆแม่ถ้า15 16 ปีที่เราว่าฉันรู้อ่ะ1วันหลังจาก15 ปีฉันก็ต้องดำนาแล้วก็ไอ้นี่มานั่งถ่ายคลิปฉันก็ไม่ได้สนใจกับมันแน่นอน15 ปีที่เราจากที่ฉันเห็นมานะกินว่าโอ้ฉันก็ได้กำไรได้ในงานกับเมียคนนี้โอ้โหชีวิตอนาคตโอ้โหบ่ต้องเว้า
อดเอาอย่าจมไงแล้วอดเอา
เมื่อสิยายคือกัน แม่หน้าแดงป่ะรู้สึกว่าหัวฉันมันใหญ่มากเลยตอนเนี้ย
เมียน่ะก็ต้องทำนาทำข้าวให้เมีย
ทุย ทุย
ผัวที่ดีคือผัวที่ทำนา
เมียที่ดีคือเมียใหม่ ทุย
โอ้ยเสร็จแล้ว
เอ้ยดำนาของเราเสร็จแล้วนะทุกคน
เก่งมากทุกคน
หุบปากหุบปากนั่งเสือๆก็หุบปากไปเลยน้องแม่เนาะ ไม่จริงๆแม่ไม่ใช่แหละฟังก่อน
ปล่อยไว้ทำไม
จริงๆลูกสาวเจ้าหันฟังนะ
เออฟังอยู่
ลูกสาวเจ้าหันไม่ได้เฮ็ดเอียงจักเถื่อแล้วคอยก็บ่พอใจกับมันเด้อ
บ่มื้อแรกก็เชียร์ไปตัว
แม่ไม่กล้า
นะไม่กล้า
เฮ้ยดำนาแล้วสบายใจจ้าแม่พาไปเฮ็ดเอียงหน่อยแน่เฮ็ดกับข้าวแซ่บแซ่บ
ค่ะ
ตัดบ่ติดดอก
เออ สิได้เมื่อบ่เนาะ
เมื่อบ่เนาะบาทนี้
เออ
โอ้ยมาค่อยสิเฮ็ดมา
อุตส่าห์จะนั่งเป็นนางเอกซะหน่อย
ดีๆดิ ลอย
แม่น
ลอย
แม่น
เฮ้ยมันยังมันเป็นยัง มันยัง
เออ เอา
พร้อมยัง
เออ เออ เดี๋ยวมันก็ดับ
เมื่อกันเด้อ
เออไป